อาจารย์ครับอย่างกรณีวันอาสาฬหะค่ะ แหมหนูนี่แย่มากเลยท่านอาจารย์ วันนั้นน่ะ เพราะว่ามัวแต่คำนึงถึง ถึงสภาพธรรมว่า เพื่อนน่ะจะเข้าใจไม่เข้าใจนะท่านอาจารย์ในการที่จะทำบุญหรือทำทานนะคะ ทำให้ความเข้าใจของเราตรงนั้นก็ก็ไปด้วยนะอาจารย์เพราะว่า เป็นเราที่คิดไปหมดเลย
ค่ะ
พอพอเป็นเราที่คิดไปหมดพออาจารย์ถามคำถามเนี่ย หนูตอบไม่ได้เลยหนูยืนงงมากจริงๆนะอาจารย์วันนั้นงงจริงๆ
ตอบไม่ได้เป็นธรรมะไหม
เป็นค่ะ
สงสัยเป็นธรรมะไหม
เป็นค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นธรรมะก็ไม่รู้เหมือนเดี๋ยวนี้เลย
เป็นธรรมะไม่รู้เหมือนเดี๋ยวนี้ค่ะ ก็ยังต้องฟังอีกนานนะคะท่านอาจารย์อันนี้อันนี้เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
มีใครเป็นที่พึ่ง
พระพุทธองค์ค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็มีท่านอาจารย์เป็นที่พึ่งด้วยค่ะเพราะอาจารย์มา ถ่ายทอดนะคะ
ในฐานะกัลยาณมิตรนะคะ แต่กัลยาณมิตรที่สูงสุดประเสริฐที่สุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นกัลยาณมิตรนะคะคือผู้ที่หวังดี นะคะ ให้ความจริง ไม่ให้สิ่งที่ไม่จริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสนทนาธรรมนะคะ ความเป็นมิตรก็คือว่าให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ กับผู้ที่ร่วมสนทนาด้วย
ค่ะ
ซึ่งเขาต้องไตร่ตรอง ว่าถูกต้องหรือเปล่า เข้าใจหรือยัง
ค่ะ
เป็นความจริงไหม ค่ะ แม้แต่ทุกข์เนี่ย ทุกข์ทั่วๆไป เป็นทุกขะทุกขะใครก็รู้ แต่ที่คือไม่รู้ก็คือว่าสังขารทุกข์ ทุกอย่างที่เกิดดับ ใครก็ทำอะไรไม่ได้ ไปปล่อยไปวางอะไรก็ไม่ได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นปัญญาเข้าใจถูก ไม่ใช่ไปทำอะไร ไม่ใช่ไปปล่อยวาง ถ้าใครก็ตามนะคะ บอกให้ปล่อยวาง ถูกไหม แค่นี้เราต้องรู้แล้ว
ไม่ถูกค่ะ
ค่ะ เพราะธรรมะเกิดแล้วดับแล้ว
ค่ะ
เร็วสุดที่ใครจะไปทำอะไรได้
อาจารย์พอถ้าเราเรามีความเข้าใจเนี่ยค่ะมันจะละคายของของของไปในตัวใช่ไหมคะอาจารย์ปัญญา
เพราะอะไร
ปัญญาจะละคาย
ปัญญารู้ใช่ไหมคะก็ละความไม่รู้
เอ๊ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่ติดข้องและกิเลสทั้งหลายก็เกิดเพราะความไม่รู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งพิสูจน์นะคะ ชีวิตประจำวัน
อืมใช่
เหมือนเดิม
อืม
หรือว่าละคลายความไม่รู้
ค่ะ
พอที่จะรู้ว่าต่างกับแต่ก่อนแค่ไหน
ค่ะ คือวันก่อนอาจารย์ก็มีพูดเรื่องนี้ด้วยนะคะ คือ อย่างหนูว่ามาศึกษาที่นี่ถ้าอาจารย์ก็ ถ้าพูดถึงเวลามันก็พอสมควรแล้วแต่ถ้าถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวไหมในชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปมากนะคะอาจารย์ เปลี่ยนจนหลานทักนะคะ หนูดีใจมากเลยที่เขาเขาทักขึ้นมา เขาบอกว่าเขาว่าหนูว่าดีขึ้นเยอะเลย หลานนะคะเขาบอกว่าอารมณ์อารมณ์เย็นลงไปเยอะเลย นิ่งมากเลยจนเขาบอก เขาทักแบบด้วยความแปลกใจจริงๆนะอาจารย์นี่คืออันนี้คือข้อพิสูจน์ในการศึกษาพระธรรมอะ
เป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นค่ะ
จนกว่าจะขณะนั้นก็ไม่ใช่เรา
ค่ะ ก็เลยทำให้ตัวหนู
เพราะฉะนั้นก็ไม่หวั่นไหวนะคะ
ท่านอาจารย์
ใครจะชมใครจะติก็คือว่าเป็นธรรมะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วสภาพในความเป็นธรรมะเราก็
ไม่ใช่เรา
เขา คือตัวเองก็รู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะอาจารย์ คือ ให้ให้ในทางที่ดีมากเลยค่ะท่านอาจารย์ชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ เป็นเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอะไร
เป็นธรรมะค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ สังขารขันธ์
สังขารขันธ์ค่ะ
ทำหน้าที่เจตสิก ห้าสิบ นะคะ
ค่ะ
เป็นสังขารขันธ์ หมายความว่าขณะนี้เองค่ะ เป็นเราหรือว่าจิตเจตสิก เห็นไหมคะ เจตสิกหมดเลย ไม่รู้เลยว่ากำลังทำหน้าที่ของเจตสิกและจิตนั้นๆ
อืมค่ะ
ปัญญาจากการที่ได้เข้าใจวันนี้นะคะ ก็มาจากวันก่อนๆ ซึ่งได้ฟังและเข้าใจ และความเข้าใจนี้ก็เป็นสังขารขันธ์ปรุงแต่งไป ปรากฏแล้วแต่จะเป็นขณะไหนเมื่อไหร่ในชีวิตประจำวันปกติ
ค่ะ
ฟังธรรมะก็คือแล้วแต่อะไรจะเกิด คิดอย่างนี้ทำอย่างนี้ทั้งหมดก็คือธรรมะ มีปัจจัยเกิดแล้วก็ดับไป
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์อนุโมทนานะคะ
ที่ว่าสติปัฏฐานสี่ฮะ
เกิดหรือยัง
ยังไม่เกิดครับตอนนี้
ค่ะ
แต่ว่าถ้า
เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานคืออะไร
ความระลึกถึงสภาวะธรรม
เนี่ยค่ะ ทุกคนพอได้ยินนะคะ มุ่งตรงไปที่สติปัฏฐานเลย เหมือนกับเป็นทางเดียวที่จะทำให้เข้าใจสภาพธรรมะ ก็เลยหวังว่านะคะ จะมีสติปัฏฐานเมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ความจริงต้องเข้าใจก่อนว่าสติปัฏฐานคืออะไร และจะรู้ได้ ว่าไม่ได้มีใครสามารถจะไปทำให้เกิดขึ้นได้เลย เพราะต้องมั่นคงว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ทุกอย่างต้องสอดคล้องกันหมดกับคำว่าธรรมะเป็นธรรมะไม่ใช่เรา แล้วก็เป็นอนัตตาด้วย เกิดแล้วดับไปแล้วไม่เหลือเลย แต่เกิดดับสืบต่อ
สตินี้ต้องเกิดพร้อมกับปัญญาใช่ไหมครับ
สติคืออะไรก่อน
ความระลึก
ระลึกอะไร
ได้ครับ
ระลึกได้
ระลึกถึงสภาวะธรรมที่เกิดแล้วก็ดับครับ
เดี๋ยวนี้นะคะระลึกยังไง ระลึกถึงสภาวธรรม
เสียงหรือว่า สิ่งที่มองเห็น
ค่ะ
ครับ
และสติระลึกได้หรือคะ
ไม่ทันครับ
ทันหมายความว่าอะไร
คือเห็นถึงสภาวะเกิดดับของทุกขณะ
ไม่เร็วอย่างนั้น ไม่ง่ายอย่างนั้นเลยค่ะ
ครับ
ทำไมจะแค่นี้แล้วไปเห็นการเกิดดับของสภาพธรรมะ
แล้วจะดับทุกข์ได้ยังไงอะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ
ถ้า
ปัญญาจะจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ค่ะเริ่มเข้าใจธรรมะก่อน